เอาละครับพวกผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยกันด้วยนะครับ ก็คือน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผมพี่พล JoTheTV นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพาทุกคนมาดูโค้ดนั่นเองนะครับโค้ดล่าสุดแล้วก็โค้ดที่มันแจกตั้งแต่เริ่มเกมนะครับผมก็คือยันจบนะครับประมาณ 10-20 โค้ดเลยนะครับ ทุกคนใครที่ดูจบนะครับ พี่ก็จะแจกโค้ดไปใส่ให้มันเทพๆเลยเอาของไปใส่เอามีอะไรพวกอะไรพวกนมพวกอะไรต่ออะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าฝากให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มาเอาโค้ดกันด้วยนะครับไปดูกันเลยว่าพี่จะทำกันพี่จะเอาโค้ดมาแจกเยอะได้ไหมแล้วก็โค้ดที่จะใส่นะครับก็คือเราต้องใส่ก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับผมนะฮะเราต้องรีบใส่นะครับใครดูคลิปนี้ก็ได้ก่อนแล้วครับใครที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆก็ฝากมาดูคลิปนี้ยันจบกันด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณครับ ต่อมานะครับต่อมาก็คือโค้ดนี้แหละครับก็คือโค้ดที่มันตกหล่นนะครับก็คือโค้ดที่ว่าทุกคนสามารถใส่ได้แล้วก็ได้เลยนะครับผมก็คือกดแลกสำเร็จนะฮะกรุณาไปรับของขวัญนะครับผมอันนี้ก็คือเราได้ของมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าของอะไรนะครับ ก็คือของขวัญมันก็จะน่าจะเป็นในจดหมายนะครับ อันนี้ก็คือของขวัญที่เรารับมาแล้วนะครับก็คือเราก็ยังเราต้องไปแลกประมาณแต่ผมจะแลกให้ทุกคนดูประมาณ 5-6 โค้ดนะครับผมก็ที่เหลือเดี๋ยวน้องก็ไปใส่กันเองนะครับโค้ดนี้เลยนะครับผม ตึ๊บอันนี้คือโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็คือน้องเอาไปใส่ได้เลยนะฮะน้องใส่ได้คือโค้ดใหม่ล่าสุดในวันนี้เลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะฮะคือเราทำคลิปวันนี้เลยนะครับโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมกดหมายปุ๊บ นี่อันนี้โค้ดนี้มันจะได้นี่อะไรนะ อันนี้มันจะได้เยอะมากเลยนะคนใส่ดูประมาณสัก 4-5 โค้ดแล้วกันนะครับผม ก็คือโค้ดนี้เลยใส่ตามพี่ได้เลยนะครับพี่ทิ้งไว้เอาไปใส่ได้เลยพี่จะทิ้งปักไว้ด้านล่างทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับกดแลกอ่ะแลกสำเร็จแล้วนะครับกรุณาไปรับที่ของขวัญจดหมายนะฮะอันนี้ต่อมาเลยนะครับก็คือแลกเหมือนเดิมนะฮะกดพิมพ์ไปเลยพิมพ์ตามพี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยนะครับเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้น้องๆต่อๆกันก็ขอบคุณมากทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ปึ๊บเดี๋ยวพี่อันนี้เดี๋ยวพี่ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับโค้ดจะใส่ไปเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวเอาลงแค่2-3โค้ดเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับผมจู้ จู้ อะจิ้ว <laughs> ครบทุกโค้ดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ชอบเกมนี้นะผมว่าแนวนี้มันน่าเล่นดีนะใส่คุกโค้ด ใครที่ยังไม่ใส่นะครับรีบใส่เลยนะครับอะจิ้ว โพสเสร็จแล้วเราก็มาดูกันเลยนะว่าเราได้โค้ดอะไรกันบ้างคือขวาข้างบนเลยพอขวาแล้วก็ดูจดหมายนะครับที่ผมแลกโค้ดมาก็จะมีที่นะไล่ดูกันเลยได้ดาวได้ดาวได้ดาวเห็นไหมฮะได้ดาวได้ดาวเห็นไหมมีส้มมีนู่นนี่นั่นเห็นไหมฮะเยอะมากมายเลยนะครับกี่หน้าที่ผมใส่ไว้ที่ผมได้มานะครับ เนี่ยกี่หน้านะครับเนี่ยก็ดูนะฮะแล้วก็จะมีที่ว่าเลื่อนมันมีให้เลื่อนอยู่อีกอ่ะเลื่อนรับเลื่อนรับเลื่อนรับเรื่อยๆอ่ะใช่ไหม มันมีให้รับนะครับ ก็คือรับ อันนี้ก็รับเลย รับไปเลย รับไปเลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ คือรับมันก็จะมีให้เลือกให้เราเลือกนะครับ ก็เนี่ยของฝันที่เราได้มาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเลื่อนไปได้ไหม มันเลื่อนได้ไหม เดี๋ยวเราทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เราทั้งหมดก็จะมีนี่นะฮะที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ ที่เราแลกเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาดูที่กระเป๋านะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ผมได้ไม้ได้นู่นได้นี่ได้ส้มได้อะไรต่ออะไรนะครับ ก็ได้เงินได้อันนี้ต่ออะไรเห็นไหมเราได้มาเยอะเลยทุกคน โค้ดบางโค้ดมันก็จะแบบว่าฝากกดหัวใจนะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปในต่อไปนะครับ แต่ผมชอบมากเลยว่ามันสวยมากเลย ทุกคนใครที่อยากจะให้พี่ทำคลิปต่อนะครับ ก็นะฮะก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าที่จะเอาให้เพื่อนมารับโค้ดของเรานั่นเองนะครับ ลาก่อยนะครับ ไม่ใช่ลาก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย